มาแล้ว ของที่แพงที่สุดในวันนี้ อ้าว
เงี้ย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิด ตั๋วนะครับ สองร้อยยี่สิบหก อัน ซึ่งคุ้มค่าแน่นอนสั่งซื้อมาแล้ว จนเลยทีเดียว เราจะมาเปิดตั๋วกันนะครับ เอาละเออ
เกลือเกลือเกลือ
เปิดแล้ วอ้า เกลืออะไรวะ
เกลือแน่นอน
ไม่เกลือหรอก
เกลือเกลือ
เฮ้ยเปิดแล้วโอ้ยบอลของแดงของทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวทอง
ได้ด้วย
นี่มันคือเฮียอะไรเนี่ย Face Make Face Mask อือหือ เปิดงี้ไม่สะใจเลยต้องเปิดแบบ นี้
เปิดแบบนี้ด้วยนะ
อยากได้หัวแบบมีแสงอะเสื้อก็ได้ โอ้โหเฮ้ยของแร่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย แว่นตาไป
หืม
เอ้ยเปิดไป <coughs> เขายูนิคอร์นเฉยเลยไอ้เหี้ย
เปิดเลย เปิดปุ๊บไปปั๊บเลย
เฮ้ยโอ้โหได้อยู่มั้ง มันมีแต่แบบของที่เราไม่รู้จักอะเลยไม่รู้ว่าราคาที่ได้มันเท่าไหร่อะบัน
รู้สึกว่าจะเป็นของใหม่มากล็อตเนี้ยเขาเพิ่มของใหม่มาเข้าไปด้วย
อ๋อแสดงว่าของเก่าของเก่าหรือของใหม่มันดีกว่า
อ่าไม่รู้นะก็คือเขาเขาเพิ่มของเข้าไปด้วยไงรู้สึกว่าเขาจะเพิ่มเข้าไปอีก
กูอยากได้ของที่มันแบบเอามาตอนโชว์พรีวิวอะที่มันเป็นอ่า ยังไงอะเหมือน Power Ranger หน่อยอะ อุ้ยได้เขา
เติมไหม เติมไหมอันนั้น
เฮ้ยมันเติมเหรอใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าชุดมันถ้าอยู่ในพรีวิวก็น่าจะเติมนั่นแหละ
แม่ยัดเงินลงตลาดอะ
ไม่ ดี แอล ซี ไง ไอ้หน้าเว็บของมันอ่ะมีอยู่มีอยู่
อ๋อ กูไม่กูไม่อยากเติมอะกูชอบความลุ้นเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยสีม่วงว้าว
โหของใหม่จริงเลย ดูไม่ได้
ตอนนี้เปิดไปแล้วหลายอันน่ะถือว่าคุ้มอยู่นะซื้อมาก็แพงอยู่ คือถ้าได้ร้อยบาทอัพก็คือคุ้มละ
ก็รอดูว่าวัดดวงก็จะได้เท่าไหร่นะ
ได้ของแปลกๆมาด้วยอะ
คือของใหม่ยังดูไม่ได้นะถ้าเป็นของใหม่มันต้องรอพ้นไอ้นี่ไปก่อน
กูไม่รู้ว่าของอะไรของใหม่ของเก่าโอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> ที่ติดหลังส้นตีนมาก
ไม่รู้ว่าของกูมัน มันไอ้นี่ไง รู้สึกว่ามันมันเป็นของใหม่อะแล้วมันไม่มีราคา
เฮ้ย พ่อมึงเถอะเฮ้ยแสงอย่างจ้าเลยเนี่ย
อย่างห้า
เฮ้ยขอลองขอลองสวมหน่อยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยแสงจ้ามากอันนี้ อ้าวเฮ้ยที่ที่ติดหลังด้วยบอล เฮ้ย
อืม
แสง โอ้โห my god โอ้มองจากด้านหน้าก็มีปีกอือหือแสบตา โอ้โหคุ้มแล้วอ่ะบอลพูดจริง คุ้มจริงๆ
เปิดให้หมดก่อนเปิดให้หมดก่อนที่จะคุ้มอะเปิดให้หมด
เปิดยังไม่ถึงครึ่งทางเลยอ่ะบอล โอ้โหเนี่ยมันมันได้แต่ของดีอ่ะ
เพิ่มอัตราไง มันเพิ่มอัตราไงบอกอยู่เพิ่มอัตราในการสุ่มคิดว่า
โอ้โหงี้คนแม่งไม่รวยทั้งเซิร์ฟเลยวะไอ้เหี้ย มีแต่ของแบบ โอ้โห
ไม่รู้นะ
เริ่มเริ่มมาละเริ่มเริ่มขยะเริ่มมาละ
นี่ไง มันเอาของที่ดีที่สุดที่มึงมีในดวงตอนเนี้ยเอามาให้มึงก่อนไงแล้วหลังๆมึงก็เกลือรัวๆไงเขาเรียก
เอ้ยไม่ดีหรอกบอลพูดแบบนั้นอะ เฮ้ย โอ้ โฮโลแกรมว่ะ
เนี่ย นี่เริ่มเกลือแล้วเริ่มเกลือแล้วเริ่มละเริ่มละ
มันมันก็ไม่เกลือนะคือไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะในนี้แต่มันมีแสงอ่ะ
ดูแค่มีแสง
เฮ้ยโอ้โหนี่จำได้แพงหกสิบกว่าบาทเนี่ยอันเนี้ย โห ไอ้สัตว์เริ่มมาว่ะวัน อยากกอดไอ้ฮะ
อืมไม่รู้นะไอ้หกสิบบาทมึงอาจจะลดเหลืออยู่ศูนย์จุดหนึ่งก็ได้
โอ้ยจะไปขายตอนที่มันนี่ทำไมล่ะก็รอสัก สี่สี่ห้าเดือนก่อนรออีเวนต์นี่หมดอะแล้วค่อยขาย
โอ้ หมดเร็วขนาดนั้นวะเนี่ย เนี่ย
หมุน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  เนี่ยถ้ากูเปิดได้ของดีใช่ไหมมันเป็นการโปรโมทเกมนี้ด้วยนะเนี่ย เออคิวเรื่องฟอร์มึงยังไงล่ะฮะ ดักก็รอ
แต่แล้วนะ
เฮ้ยโอ้โหเฮียอะไรเนี่ย ชุดบอลชุดแดง
อือหือ
ทอมแบนเนอร์ทอมแบนเนอร์
คือ เดี๋ยวนะ ต้องรอมึงดิ มีด้วยเหรอเกมเนี้ย
ไม่มีหรอกแต่ราคาประมาณดักก็รอมีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปลี่ยนยังไงวะ ทอมแบนเนอร์กูมีตัวละครนี้ไหมเนี่ย ดี แอล ซี แน่เลยตัวละครนี้เอ้ยไม่ไม่ไม่ อ๋อเป็นตัวนี้นี่หว่า เอ้ยมันก็
มันมี
มันก็ดีนะ
ชุดอยู่เหรอ
ชุดชุดแดงๆอ่ะ
คำถามครับ
<laughs> อันนี้ดูท่าทางราคาไม่ค่อย สูงเท่าไหร่ ไป ฮัลโหล โอ้โห ผ้าคีริวเริ่มมา
นะปาคีริ้วเลยอะ
เออ มันเป็นการผสมผสานวัตถุดิบอย่างลงตัว เฮ้ย เอล
ฟิวชั่นนะ
ใช่ เอลเบิร์ต ตัวละครเอลเบิร์ตมีไหมเนี่ย ดูสิ ได้ชุดอีกแล้วว่ะ ชุดแดงอ่ะ ออเบิร์ต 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 ไม่มีว่ะ มันเป็นชุดยังไงเนี่ย อ๋อ นี่ไง ออเบิร์ต <laughs> ตัวละคร
โอ้
อุ้ย เอ้ย ได้อยู่บอลมันแสบตาอยู่เหมือนกัน
เจ็บตามาก
คือด้วยความที่กูปรับ effect low อ่ะบอลมันก็เลยรู้สึกว่า ชุดมัน ยังงั้นๆอยู่อ่ะ
ยังงานอยู่ด้วยนะ
กูอยากได้แบบสีอื่นบ้างอ่ะ สีแดงได้เบื่อแล้วอ่ะ ได้ไหม เอาแบบสีเขียวมาได้ไหม สีฟ้าอย่างเงี้ย
สีเขียวสีฟ้าเข้ามา โอ้ไม่มีให้
ครึ่งทางแล้วนะครับ ยังไงครับ โอ้โห นานขนาดนี้จะต้องมาแล้วครับ ของดี โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนานไปไหม อ้าว อะไรเนี่ย แลกเปลี่ยนไอเทมผิดพลาด อิหยังวะ คุ้มจริงวะ อะไรก็ได้ไม่ใช่ของซ้ำก็พอ เฮ้ย อะไรอะ ลาเอะ ของลาเอะบอลชุดของลาเอะ
หืม
รู้สึกว่าจะเป็น ชุดผู้หญิง เฮ้ย สวยอยู่ โอ้ย เฮ้ย ได้ชุดอีกแล้วอะไรวะ ทานากะ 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 เอ้า ตัวละครกูเองนี่หว่า โอ้โห ชุดกู อือ บอลมึงจะเห็นกูในมาดใหม่บอล
อืม บอล
มึงจะเห็นกูในมาดของ อาร์ม คนรวย
ขนาดนั้น
คือมีทุกตัวละครอะ skin เนี่ยตอนเนี้ยโอ้โห แสงเริ่มมาว่ะ แสงมันน้อยเดียวมันยังไม่เท่าไหร่เลยต้องเพิ่มแสงเข้าไป โอ้โห นี่จ้าเลย อยากลองใส่ของเมื่อกี้ป่ะที่กูได้มา มาลองสิ สีฟ้า อืมใช้ได้ โห เท่จัด บอลเหลือหกสิบหกตัวแล้ว
อือหือ
มันกูคิดว่าไอ้ตั๋วที่มึงได้มา สองร้อย สองร้อยเท่าไหร่วะ
สองร้อยกว่าสองร้อยเจ็ดสิบ
เออสองร้อยเจ็ดสิบมึงซื้อมาเปล่าวะตั้งคำสั่งซื้อไว้แล้วเปล่ามันเลยมา
ไม่มีไม่ใช่
ไม่จู่ๆมันมาได้อะ
ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ไง
มันบั๊กหรืออะไรวะนะครับทำไมกูเปิดได้แต่ของม่วงวะ ไอ้เหี้ย เวลากดอัดแล้วทำไมมันรู้สึกว่ามันดวงดีขึ้นวะมัน
ไม่รู้ใช่ไหม
มันไม่ตื่นเต้นกับกูนะ
ก็ปกติดีนี่ ตื่นเต้นเลยเหรอ
พอบอลไม่ตื่นเต้นกูก็รู้สึก คือไม่สงสัยว่าของที่ได้มามันแพงหรือเปล่า
กูไม่รู้ราคาไงกูรู้ไหมของใหม่มันไม่มีราคาไงมันยังไม่มีราคาจนกว่ามันไอ้นี่อ่ะเลื่อนวันไอ้นี่ไป
อืม
มันไม่เห็นราคาอะเรารู้แค่ว่ามันหวือหวา เราไม่รู้ราคาเหมือนเราสุ่มราคา
แต่กูว่าคุ้มอยู่อะแสงมันเยอะดีอะของตั๋ว Cyberpunk เนี่ย Cyberpunk Ticket เนี่ย
อือฮึ
โอ้โหสีแดง มันมีแค่กรอบม่วงเหรอวะ มีกรอบอื่นไหมกรอบทองเนี้ย
โอ้ไม่มีแอมถ้ากรอบทองต้องใช้ตั๋วทองเลย
อ๋อ
ถ้ามีป่านนี้ก็คงเขาวัดดวงกันรัวๆแล้วอะแอม
มันน่าจะแบบเปิดเปิดอยู่ได้ตั๋วทองไงเนาะว่าไหม
โอ้โห ตัวอยู่ที่ตัวทองโอ้ไม่รู้ว่ามีโอกาสหรือเปล่าไม่เคยเจอเหมือนกัน
มันน่าจะมีเนาะให้ผู้เล่นได้ตื่นเต้นบ้าง ตั้งไว้สักศูนย์จุดศูนย์หนึ่งก็ได้เปอร์เซ็นต์
ขนาดนั้นเลย
เออ
คือเอาทุกทางเลยใช่ไหมต้องพูดอย่างนี้
ใช่โอ้โหบอลกูได้แหวนแบบไม่ใช่แหวนเขาเรียกว่าอะไรแว่นตาโอ้ย แหวนเลยล่ะ
โอ้แอบมัว มึงเห็นแว่นตาเป็นแหวนเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> ไม่มันมันหัวแหวนเหมือนกันไงเข้าใจไหมเออเอาละบอลตัวสุดท้ายแล้วสามสอง หนึ่ง มาแล้ว ของที่แพงที่สุดในวันนี้ อ้าว
ไงฮะ
โอ้โหเขา เขารักฉันฉันก็รักเธอ
ทำให้รู้ ทำให้รู้
ฮะ
ทำให้รู้ว่ามึงมีเขาไงมันให้เขายังไง
อะไรนะ มึงจะด่ากูว่าควายเหรอบอลฮะ
เอายังไม่พูดเลย
นี่บอลเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะโชว์ความเท่ให้ดูไปดูด้วยนะ เดี๋ยวดูหน่อยที่ที่กูได้มาได้อะไรเดี๋ยวสิ
นะ มา
เอาละโอ้โหเป็นโฮโลแกรมนี่หว่านี่คือสีฟ้าอันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนใส่นะ
สู่ความเท่
คือแม่งครบเซตจริงอ่ะอันเนี้ย อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นมาสก์ ต้องเอาออกก่อน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใส่ของให้ดูนะครับว่าเราได้ของอะไรมาบ้างนะครับของที่ผมคิดว่า น่าจะ น่าจะน่าสนใจนะครับ โอเคก่อนอื่นก็อันนี้กะโหลก แล้วหน้ากากนี่ล่ะอ๋อหน้ากากนี้มันจะ โดนปิดใส่แยกไปเลย แล้วผมเห็นแว่นตาหนึ่งเดี๋ยวกัน ถ้าจำไม่ผิดก็ใส่ โอ้โหเข้ากันได้ด้วย เฮียโคตรเท่ไอ้สัตว์
ถ้ามึงจะทำแบบดูดีอ่ะเอาผ้าปิดปากอ่ะแล้วก็เอาหาหมวกเท่ๆอันหนึ่งอ่ะกูคิดว่าน่าจะดูดีแล้วก็หาแว่น อาร์ จี บี หน่อยอะ
แว่น อาร์จีบี
น่าจะเข้า
เนี่ยเนี่ยสีสีฟ้ามึงเห็นไหมกูได้มาเว้ย
อ๋อกูมีตั้งนานแล้วอันนั้นอะกูมีทุกสีเลย
เออ กูกูอยาก คือบอลเท่มากเลยอ่ะเนี่ยเพิ่งได้
ได้เหรอกูมีทุกสีเลยอันเนี้ย
อย่าแฮกเดี๋ยวบอลไม่ชอบ
เอ็กก็เฮียแล้วก็กูได้มาตั้งนานแล้วอ่ะไอ้ศูนย์ตั้งแต่ปีมะม่วงน่ะอันนั้นอ่ะ
อันนี้
ของเก่าไงถ้าแว่นเนี่ย
เอออันนี้มันออกแนวเฮลเฮลหน่อย
ใช่มันออกเฮล เหมือนเหมือนนรกอ่ะ
ใช่ อันนี้เฮียอะไรเนี่ย ถุงยางเหรอไอสัตว์โอ้โห
ถ้าปีกมันใหญ่นะกูนึกถึงปีก มันถ้ามันหัวกะโหลกออกกับเหมือนปีกผีเสื้อเลยอะ ในเกมนั้น
เออใช่ใช่
ถ้ามันหัวกะโหลกออกอ่ะใช่เลยอะแต่ อาร์ จี บี มันเยอะกว่าแค่นั้นเอง
อันนี้รู้สึกว่าจะได้แบบสีแดงมาอ๋อไม่เท่าไหร่ แสดงว่าราคาก็ไม่น่าจะสูงเท่าไหร่ โอ้เอฟเฟกต์ปีกโอ้ยน่ารักอย่าไปลองอยู่ในที่มืดกูคงเด่นน่าดู
รู้สึกว่าเวลาปีกมันไอ้นี่ใช่ไหม มันไอ้นี่อย่างเดียวเลย ปีกปีกรู้สึกว่าราคามันจะแพงตลอดเลยพี่
ตอนแรกกูนึกว่าอันเนี้ยมันมันไม่มีแสงแต่แม่งมีแสงเว้ยบอล หน้ากากเนี่ย
ขนาดนั้นเลย
อ่ะอันสุดท้ายละ ก็จะเป็นอันนี้อ๋อก็ค่อนข้างดีแต่ก็ไม่ดี รู้สึกไงไม่รู้อะไปซื้อเพิ่มมาดีไหม
เริ่มความโลภเริ่มเข้าครอบงำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้มีภาคสองต่อโอเคก็ขอจบคลิปกันไปตรงนี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ซับผมด้วยติดตามแล้วก็ กดไลค์ด้วยนะ คอมเมนต์ด้วย มีอะไรก็คุยกันได้
dislike ได้ไหม
dislike ก็ได้
กด dislike ได้ไหม
ได้เลย สัก
อ๋อแต่กด sub ให้ด้วยใช่ไหม
หนึ่ง นั่นมันพวก hater แล้ววัน
ทำไมอ่ะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
dislike แต่กด sub ให้ด้วยอย่างเงี้ย
กดไลค์สักล้านหนึ่งกด dislike สักหนึ่ง
ก็แล้วแต่ดวงอะนะว่าท่านนั้นดวงดีหรือดวงไม่ดีแค่นั้นเอง
อืมเฮ้ยสังเกตนี่มันมีหมีมีมิโอ้โหมีหมีอะไรล่ะมีมีดติดขาด้วยอะตรงเนี้ย
มีหมีด้วย
สายล่างอ่ะโอ้โห
เนี่ยเราดูหมีเยอะไงฮะมีหมีเยอะเลย
เห็นมีหนุ่มไหมเห็นมีหนุ่มไหมเห็นมีหนุ่มมั่งไหม